ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ ผีเตรียมยื่นรอบใหม่กล่อมพึ่งคายเอ็มเบโมไซมอนโจนักข่าวจากเดลิเมลรายงานว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเตรียมยื่นข้อเสนอรอบใหม่ให้กับเบรนท์ฟอร์ดเพื่อขอซื้อตัวไบรอันเอ็มเบโมอีกครั้ง หลังจากข้อเสนอแรกที่ให้ไป 55 ล้านปอนด์โดนปฏิเสธ ข้อเสนอรอบแรกของยูไนเต็ดแบ่งเป็นเงิน 45 ล้านปอนด์บวกโบนัสอีก 10 ล้านปอนด์แต่เบรนท์ฟอร์ดยืนยันว่าพวกเขาต้องการมากกว่า 60 ล้านปอนด์ เอ็มเบโมถูกมองว่าเป็นเป้าหมายหลักของยูไนเต็ดในซัมเมอร์นี้หลังจากทีมเพิ่งผ่านฤดูกาลที่น่าผิดหวังสุดๆ โดยยิงได้แค่ 44 ประตูในพรีเมียร์ลีกซึ่งถือว่าเป็นทีมที่ยิงน้อยที่สุดอันดับ 2 ในกลุ่มที่ไม่ตกชั้น แข้งวัย 25 ปีเหลือสัญญากับเบรนท์ฟอร์ดถึงปีหน้าแต่สโมสรมีออปชั่นขยายเพิ่มได้อีก 1 ปี และเขาอาจกลายเป็นแข้งรายที่ 2 ที่ย้ายเข้าโอลด์แทฟฟอร์ดในซัมเมอร์นี้ ต่อจากมาทูสขุนย่าที่เพิ่งย้ายมาด้วยค่าตัว 62.5 ล้านปอนด์ แม้ปีศาจแดงจะพลาดรายได้กว่า 100 ล้านปอนด์จากการหลุดโควต้าแชมเปี้ยนลีกหลังแพ้สเปอร์ในนัดชิงยูโรปาลีกแต่การเตรียมขายเด็กปั้นอย่างมาคัสแรดฟอร์ดและอาเลโดกานาโชก็จะช่วยเพิ่มกำไรสุทธิตามกฎควบคุมการเงินทำให้สโมสรสามารถใช้เงินซื้อนักเตะได้มากขึ้น เอ็มเบโมเองก็มีความต้องการอยากย้ายมาอยู่กับยูไนเต็ดถ้าทั้งสองสโมสรสามารถตกลงกันได้ด้านโทมัสแฟรงก์กุนซือเบรนท์ฟอร์ดก็ยอมรับตรงๆว่าหากมีข้อเสนอที่เหมาะสมเข้ามาสโมสรพร้อมขายเช่นกัน โดยซีซั่นที่ผ่านมาเบรนท์ฟอร์ดจบอันดับสูงกว่ายูไนเต็ดถึง 5 อันดับ สำหรับเอ็มเบโมมีฤดูกาลที่ยอดเยี่ยมสุดๆยิงไป 20 ประตูกับอีก 8 แอสซิสต์และลงเล่นครบทุกนาทีในพรีเมียร์ลีกอีกต่างหาก เจ้าตัวย้ายจากทัวร์ในฝรั่งเศสมาอยู่กับเบรนท์ฟอร์ดตั้งแต่ปี 2019 และทำไปแล้ว 70 ประตูกับ 51 แอสซิสต์ตลอด 5 ปีที่ผ่านมาแม้เคยติดทีมชาติฝรั่งเศสชุดเยาวชนแต่ปัจจุบันเอ็มเบโมรับใช้ทีมชาติแคเมรูนไปแล้ว 18 นัดยิงได้ 4 ประตู สื่อผู้ดีโหมโยเคเรสพร้อมซบผีแม้ไร้บอลยุโรปทอล์กสปอร์ตสื่ออังกฤษรายงานวิกเตอร์โยเคเรสดาวยิงสปอร์ติ้งลิสบอนเปิดกว้างย้ายร่วมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแม้จะทำให้ไม่ได้เล่นฟุตบอลยุโรปโยเคเรสเพิ่งจบซีซั่นด้วยผลงาน 54 ตุงจาก 52 นัดทุกรายการคว้าอันดับ 2 รองเท้าทองคำยุโรปช่วยทีมเก็บดับเบิลแชมป์แดนฝอยทอง ผลงานร้อนแรงทำให้แข้งสวีเดนวัย 27 ปีปรากฏอยู่ในเรดาร์ผีแดงแม้ยังไม่มีการพูดคุยระดับสโมสรอย่างเป็นทางการที่จากมานั่งสำรองและหลังจบเกมก็แสดงอาการหัวเสียแถมยังไปให้สัมภาษณ์ด้วยว่าเป็นฤดูกาลที่ห่วยแตก เรื่องราวยิ่งบานปลายเมื่อมีรายงานว่าลูเบน อโมริมพูดใส่การ์นาโชต่อหน้านักเตะทั้งทีมว่าถ้าอยากย้ายก็ขอให้สวดมนต์ให้มีทีมไหนรับไปเถอะทำให้ตอนนี้โอกาสที่แนวรุกชาวอาร์เจนตินจะย้ายออกจากโอลด์แทฟฟอร์ดมีสูงมาก แม้จะยังเดินทางร่วมกับทีมไปทัวร์ปิดฤดูกาลที่เอเชียแต่การ์นาโชก็ยังมีประเด็นอีกเมื่อมีเรื่องแสดงพฤติกรรมไม่เหมาะสมใส่แฟนบอลและโพสต์เชิงประชดว่าดีใจที่ทัวร์จบสักที แมนยูไนเต็ดเองก็กำลังจะปรับทีมครั้งใหญ่ในช่วงซัมเมอร์และการปล่อยเด็กปั้นจากอะคาเดมี่อย่างการ์นาโชออกไป ก็อาจเป็นส่วนหนึ่งของแผนนี้ ถ้าผมเป็นโค้ชผมจะอยากปล่อยเขาออกไปนะผมชอบนักเตะที่เป็นทีมเวิร์กซื่อสัตย์ขยันและทำเพื่อทีมซึ่งผมไม่เห็นสิ่งนั้นจากการ์นาโชเลยฟอสเตอร์กล่าวผ่านรายการ Talk Sport เขายังเปรียบเทียบกับแบรนแดนจอห์นสันของสเปอร์ว่าหลังเกมจบจอห์นสันให้สัมภาษณ์ทั้งที่ผมยังแอบคิดเลยว่าหมอนี่ไม่ได้ตัดผมมา3เดือนแน่ๆแต่สิ่งที่เขาพูดออกมาดีมากเห็นได้เลยว่าเป็นคนทุ่มเทให้ทีมสุดๆแต่พอมองไปที่การ์นาโชเพิ่งไปตัดผมมาใหม่ทรงหล่อๆทำสีทองพร้อมโชว์ในนัดชิงพอแพ้ปุ๊บก็นั่งเศร้าคนเดียวในสนามไม่ลุกขึ้นมาให้กำลังใจเพื่อนไม่มีคำว่าเรามาถึงรอบนี้ได้ก็ดีแล้วเลย ซึ่งพฤติกรรมแบบนี้แหละที่ต่างกันสุดขั้วผมแค่อยากเห็นนักเตะที่เป็นคนดีมีวินัยและพร้อมสู้เพื่อทีม ผียังรอรับข้อเสนอคาเซมิโร่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังคงเปิดรับข้อเสนอสำหรับคาเซมิโร่ในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะช่วงซัมเมอร์นี้ตามรายงานของเดอะเทเลกราฟ แข้งวัย 33 ปีรายนี้คือนักเตะที่ได้รับค่าเหนื่อยสูงสุดในโอลด์แทรฟฟอร์ดและแมนยูไนเต็ดต้องการขายเขาเพื่อนำเงินไปสมทบทุนซื้อนักเตะใหม่เข้ามาเสริมทัพคาเซมิโร่มีสัญญาจนถึงปี 2026 และแมนยูไนเต็ดมีออปชั่นที่จะขยายสัญญาออกไปอีก 12 เดือนแต่แข้งชาวบราซิลรายนี้อาจจะออกจากทีมไปหากมีสโมสรอื่นยื่นข้อเสนอเพื่อคว้าตัวเขาไปก่อนฤดูกาลหน้าจะเริ่มต้นขึ้นแม้จะสร้างความประทับใจได้ในช่วงท้ายฤดูกาลยังคงมีความจำเป็นที่ยูไนเต็ดจำเป็นต้องขายกองกลางรายนี้ออกไปด้วยอัตราค่าเหนื่อย 350,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ของเขาหากยูไนเต็ดสามารถเคลียร์ออกไปได้นั่นถือเป็นเรื่องที่ดีต่อสถานการณ์ปัจจุบันของสโมสรเป็นที่เชื่อว่าพื้นที่ค่าเหนื่อยที่อาจได้คืนมานั้นยูไนเต็ดจะสามารถใช้จัดสรรสำหรับกองกลางคนใหม่ที่จะเข้ามาทดแทนแข้งบราซิเลียนรายนี้ ไอเดน เฮฟเว่นกองหลังอนาคตไกลเผยเหตุผลที่ตัดสินใจลาอาร์เซนอลมาร่วมทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเมื่อช่วงตลาดหน้าหนาวที่ผ่านมา แข้งวัย 18 ปีอยู่ในอะคาเดมี่ของเวสต์แฮมก่อนจะมาอยู่กับปืนใหญ่แต่สุดท้ายเจ้าตัวเลือกตัดสินใจย้ายมาอยู่กับปีศาจแดงด้วยสัญญา 4 ปีครึ่งพร้อมออปชั่นขยายเพิ่มอีก 1 ปีและสร้างความประทับใจให้กับรูเบน อโมริมในการฝึกซ้อมจนได้รับโอกาสลงเล่นเกมสำคัญหลายนัดในฤดูกาลที่ผ่านมา เมื่อถูกถามถึงเหตุผลที่ตัดสินใจย้ายมาอยู่กับแมนยูไนเต็ดเฮฟเว่นกล่าวกับ MUTV ว่าโอกาสที่ดาวรุ่งจะได้รับที่นี่ในอดีตผมคิดว่ายูไนเต็ดให้โอกาสนักเตะดาวรุ่งมากที่สุดเมื่อฤดูกาลก่อน 2023-2024 นั่นคือสิ่งที่ทำให้ผมตัดสินใจมาที่นี่ผู้คนและแฟนๆที่นี่รักผมมากซึ่งผมรู้สึกแบบนั้นตอนที่ผมลงสนามพวกเขาสนับสนุนผมอย่างเต็มที่นอกจากนี้เฮฟเว่นยังพูดถึงการคุยกับรูเบน อโมริมที่ช่วยโน้มน้าวให้เขามาอยู่กับทีมด้วยว่าเขาบอกว่ารูปแบบการเล่นของสโมสรเหมาะกับผมเพราะพวกเขาเล่นแบบ3เซนเตอร์ซึ่งผมอยู่ทางซ้ายของแนวรับ3คนนั่นทำให้ผมสามารถไปกับบอลได้นั่นคือจุดแข็งอย่างหนึ่งของผมและการป้องกันทางริมเส้นก็เป็นจุดแข็งอย่างหนึ่งของผมเช่นกัน ร็อบโบชี้แม็กโทพิสูจน์แล้วผีคิดผิดที่ขาย แอนดรู โรเบอร์สันกัปตันทีมชาติสกอตแลนด์กล่าวว่าสกอตแม็กโทมิเนได้แสดงให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเห็นแล้วว่าพวกเขาคิดผิดที่ขายเขาให้กับนาโปลี โรเบอร์สันยังยืนกรานว่ากองกลางเพื่อนร่วมทีมชาติของเขารายนี้ไม่ได้รับความเคารพอย่างที่เขาสมควรได้รับที่โอลด์แทรฟฟอร์ดก่อนที่จะย้ายไปอิตาลีและคว้าแชมป์ลีกมาครองแม็กโทมิเนกำลังทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในฤดูกาลเปิดตัวในเซเรีย โดยยิงประตูได้ในเกมกับกายารีซึ่งส่งผลให้ทีมของอันโตนิโอคอนเต้คว้าสกูเดโตไปได้ แม็กฟรากยังถูกเสนอชื่อให้เป็นผู้เล่นทรงคุณค่าของลีกหลังระเบิดผลงาน 12 ประตูและ 6 แอสซิสต์โดยผู้เล่นวัย 28 ปีรายนี้ถูกปีศาจแดงปล่อยตัวออกมาด้วยค่าตัวเพียงแค่ 25.7 ล้านปอนด์เมื่อปีที่แล้ว ทางด้านโรเบอร์สันแบ็กซ้ายของลิเวอร์พูลรู้สึกว่าแม็กโทมิเนไม่สามารถทำอะไรไปได้มากกว่านี้อีกแล้วเพื่อแสดงให้อดีตต้นสังกัดของเขาได้เห็นสิ่งที่พวกเขาขาดหายไป ผมคิดว่าเขาไปที่นั่นด้วยจุดประสงค์บางอย่างเพื่อพิสูจน์ตัวเองกัปตันทีมชาติสกอตแลนด์กล่าวก่อนเกมกระชับมิตรกับไอซ์แลนด์ในคืนวันศุกร์ที่แฮมเดน เขาต้องการพิสูจน์ว่าแมนเต็ดคิดผิดและพิสูจน์ให้คนอื่นๆในพรีเมียร์ลีกเห็นว่าพวกเขาคิดผิดและเขาก็ไปที่นั่นและประสบความสำเร็จได้อย่างยอดเยี่ยม ต้องยกความดีความชอบให้กับเขายกความดีความชอบให้กับทัศนคติและความมุ่งมั่นของเขาที่จะเป็นตัวเองในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุด ตอนนี้เขากลายเป็นราชาที่นั่นแล้วที่แมนเต็ดเขาอาจขาดโอกาสลงเล่นอย่างสม่ำเสมอ เขาได้ลงบ้างไม่ได้ลงบ้างกับที่นั่นเขาอาจไม่ได้รับการเคารพอย่างที่เขาสมควรได้รับจากนั้นเขาก็ย้ายไปอิตาลีทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในฤดูกาลแรกและมันยุติธรรมกับเขานะเขาจบฤดูกาลด้วยการคว้าแชมป์ลีก ทุกคนรู้ดีว่าแฟนๆของพวกเขาหลงใหลเขาขนาดไหนดังนั้นการที่พวกเขารักนักเตะของเราคนใดคนหนึ่งมันก็ถือเป็นเรื่องพิเศษมากสำหรับสกอตแลนด์เช่นกันพวกเขาก็รักบิลลี่กิลมัวร์ด้วยเช่นกันดังนั้นต้องยกความดีความชอบให้กับทั้งสองคนที่ไปที่นั่นประสบความสำเร็จและคว้าถ้วยรางวัลมาได้ การตัดสินใจของบรูโน่ แฟร์นันด์ถูกวิจารณ์โดยดาวเตะทีมชาติอังกฤษ อีวานโทนี่ดาวยิงชาวอังกฤษออกมาตั้งคำถามถึงการปฏิเสธข้อเสนอจากทีมอัลฮิลาลในลีกซาอุดิอาระเบียของบรูโน่ แฟร์นันด์กองกลางกัปตันทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงซัมเมอร์นี้ รายงานข่าวระบุว่าแมนยูไนเต็ดอาจได้รับค่าตัวสูงถึง100 ล้านปอนด์หากปล่อยแฟร์นันด์ออกจากทีมขณะที่กองกลางทีมชาติโปรตุเกสจะได้รับค่าเหนื่อยมากกว่าปัจจุบันถึง3เท่าหากย้ายไปร่วมทีมอัลฮิลาลแต่สุดท้ายเจ้าตัวก็ปฏิเสธข้อเสนอ สาเหตุหลักที่แฟร์นันด์เลือกปฏิเสธคือความเชื่อมั่นว่าเขายังมีศักยภาพในการลงเล่นในระดับสูงสุดและแข่งขันในทัวร์นาเมนต์ใหญ่ได้หากอยู่ในยุโรปต่อไป โทนี่ที่ย้ายจากเบรนท์ฟอร์ดไปอัลอาลีเมื่อปีที่แล้วและทำไป30ประตูในทุกรายการฤดูกาลแรกได้แสดงความคิดเห็นต่อเหตุผลของแฟร์นันด์ว่าเป็นการดูถูกฟุตบอลซาอุดิอาระเบีย นั่นคือการตัดสินใจของเขาเขาอาจจะคิดต่างจากผมโทนี่กล่าวกับทอล์กสปอร์ตแต่เขาคงไม่เคยเห็นลีกซาอุดิอาระเบียผมเคารพการตัดสินใจของเขาและไม่มีอะไรจะพูดมากกว่านั้นมันเป็นเรื่องของเขาแม้โทนี่จะทำไป 23 ประตูจาก 30 เกมในลีกฤดูกาลนี้ซึ่งถือเป็นผลงานดีที่สุดในชีวิตค้าแข้งในระดับลีกสูงสุดแต่เมื่อเทียบกับผลงานในลีกแชมเปี้ยนชิพและลีกวันที่เขาทำได้มากกว่าก็ยังไม่ถึงระดับที่เทียบเท่ากับลีกยุโรปชั้นนำด้านแฟร์นันเปิดเผยว่าแมนยูไนเต็ดไม่ต้องการปล่อยตัวเขาออกจากทีมพร้อมยอมรับว่าข้อเสนอจากอัลฮิลาลน่าตื่นเต้นแม้ตนเลือกอยู่เพราะอยากลงเล่นในระดับสูงสุดและทัวร์นาเมนต์ใหญ่ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดบอกว่าถ้าผมอยากไปก็ไปได้แต่พวกเขาไม่จำเป็นต้องใช้เงินก้อนนั้นผมได้พูดคุยกับโค้ชรูเบนอาโมริมซึ่งเขาพยายามโน้มน้าวผมไม่ให้ไปแฟร์นันกล่าว ผมอยากเล่นในระดับสูงสุดผมอยากลงแข่งในรายการใหญ่ผมรู้ว่าผมยังทำได้และอยากมีความสุขกับสิ่งที่ผมรักที่สุดสำหรับผมฟุตบอลคือทุกอย่างและนี่คือการตัดสินใจของผม หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอ